สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดู ไปรษณีย์ญี่ปุ่นนะครับทุกคนนี่อันนี้จะเป็นไปรษณีย์ญี่ปุ่นนะครับว่าเราจะอันนี้เราจะส่งของกลับไทยนะครับ เรามาส่งของกลับไทยนะครับเราก็จะมาส่งที่นี่นะครับไปรษณีย์ญี่ปุ่นนะครับผมทุกคนนี่ดูไปรษณีย์เขา จะมีตู้นะครับผมทุกคนมีจะเป็นตู้ไปรษณีย์ของเขานะครับ แล้วจะเราก็จะไปด้านในนะครับ แล้วเราก็ไป ส่งของด้านในครับต้องเขียนเอกสารอะไรด้านในนะผมทุกคนดูดิ มีต้นไม้ด้วยทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะมีต้นไม้ด้วยนะครับ นี่จะครับเป็นสไป นี่ครับจะเป็นไปรษณีย์ญี่ปุ่นครับที่จะส่งส่งของกลับไทยนะครับ เราก็จะมาที่นี่ครับเพื่อเอาของมาแพ็คแล้วก็ส่งกลับไทยนะผมทุกคนนี่ ไปรษณีย์เขานะครับโอ้โหตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าเราก็มาทางนี้นะเพราะว่าทางบ้านเราก็ไปทางนี้นะผมทุกคนดู นี่นะครับดูตู้ไปรษณีย์เขายังสวยอ่ะ นี่จะเป็นตู้ของเขานะ นี่ไปรษณีย์ญี่ปุ่นนะครับผมทุกคนนี่วันนี้ผมพามาดู ไปรษณีย์ญี่ปุ่นนะครับมีต้นไม้ด้วย อืมต้นไม้ แดดแรงมากทุกคนคือว่าวันนี้แดดแรงมากนะครับ แดดแรงมากแรงสุดๆเลยทุกคน นี่ นี่ไปรษณีย์ญี่ปุ่นนะครับผม ผมไม่ได้ถ่ายเข้าข้างในเพราะว่าเมื่อกี้ผมออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นบ้านคนนะครับ ดูเสาไฟฟ้าเขา เจ๋งมากเลยเสาไฟฟ้าเขาใหญ่มากทุกคน นี่บรรยากาศโดยรอบดูดิ นี่ครับผมบรรยากาศโดยรอบมีบ้านติดติดกันเลยครับผมทุกคน นี่ก็จะเป็นบ้านคนนะครับ อันนี้ก็จะออกไปนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นถนนใหญ่ครับผมทุกคน บรรยากาศที่ญี่ปุ่นนะครับผมทุกคน คือตอนนี้ร้อนมากบางทีตอนเย็นก็จะเย็นครับ อากาศวันหนึ่งบางทีฝนตกฟ้าร้องแดดออก หนาวเย็นโอ้โหมันมา มันมาครบทุก สถานการณ์เลยจริงๆครับผมทุกคน มาครบทุกสถานการณ์ทั้งฟ้าร้องแดดออกฝนตกคือครบเลยครับผมทุกคน โอ้บ้านเขาสวยมากเฮ้ยข้างบนมันเป็นแผงโซลาร์เซลล์นี่นะทุกคนดูดิ เขาติดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ เนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับทุกคนดูดิเขาติดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับผม โอ้บ้านหลังนี้สุดยอดเลย ยังไงทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมกันด้วยนะครับผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วย วันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ญี่ปุ่นครับ พอดีผมเอาของมาส่งลูกพี่ผมเอาของมาส่งกลับไทยครับ ก็มาผมก็จะผมก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผม บรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่ญี่ปุ่นนะครับผมดูท้องเมฆ บนฟ้านะครับผม ดูเสาไฟฟ้าเขาอย่างที่ผมบอกว่าเสาเขาสวยอะ เสามันใหญ่ไม่รู้เป็นเหล็กหรือเปล่านะทุกคน เสาไฟฟ้าเขานะครับ นี่โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยกันนะครับผม